สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ดิวะ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มแชทโลก แล้วก็เล่นฟอเรนป่าแบบแบกแรงเล่นฟอเรนป่านะครับ นี่ผมก็จะหาจากตรงนี้เลย ไปดูกัน
พี่เล่น
อ่าโลมป่า โลมป่าเมนครับขาดโลมป่า ขอมาเลยพี่ฟอร์เรนขอมาเลย
สวยแล้วเพื่อนให้ผมขอไปก่อน แล้วถ้าผมขอไปก่อนโดนอเลเตอร์ทำไงเนี่ย
ไม่ขอมาก่อนพี่ ยังไม่โดนอ่ะแต่ตอนนี้พี่ขอมาก่อน โดนอะไรอ่ะ
ยังมีหน้ามาถามโดนอะไร เดี๋ยวก็โดนอเลเตอร์หรอก โอเค ดูเหมือนว่าผมจะไม่โดนแก้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอพูดดาบคร่าวๆนะครับ คือผมหยิบฟอเรนมาใช่ไหมทีมนู้นก็หยิบตามมาด้วยลิเลียนาและมาจ้าแก้ผมได้ครับ แล้วก็เอากบมาลดเกาะผม เพื่อนเราก็หยิบเป็นไฮยาเตะเพื่อมาแก้มาจ้าแล้วก็แก้แวนได้ครับ เพราะว่าแวนรักษาระยะห่างแล้วก็ยิงใส่ได้ ตรงนี้หยิบดอเรียมาเพื่อเรียนตีให้ไฮยาเตะมั้งนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันแก้อะไร ส่วนเด็กต้าแก้ได้แน่นอนครับ เพราะมันรีเลือดได้แก้แวนได้ครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยลอเรียวเป็นตัวที่สมบูรณ์ดีนะครับ สู้กับตัวหลายๆตัวได้ แล้วก็แก้แวนได้ดีเลยครับ เพราะมันลำได้เรื่อยๆครับ ประมาณนี้ ก็เล่นฟอเรนแล้วก็มาเริ่มที่เลสได้เลยนะครับ วิธีการก็คือฟอเรนมันฟาร์มช้าครับเราต้องไป gank กับเพื่อนบ่อยๆ
แวนเสียฟิกพี่แวนเสียฟิก
ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูช็อตไฮไลท์ที่ผม gank หลายๆช็อตเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดบางช็อตมีการอธิบายผมก็จะอธิบายนะครับ ว่าควรเล่นยังไง วิธีการเดินเกมของฟอเรนป่า ถ้าคุณอยากเล่นจริงๆนะครับ แต่ความจริงผมก็ไม่แนะนำหรอกครับ ตรงนี้เรามาดักนะครับ มาจ้ามาตรงนี้เล่นได้ครับ
รีเลยก็ได้ครับโลมรีเลยก็ได้ครับ
นี่ผมตรงนี้เราก็ลำสู้ไหวนะครับ เนี่ยผมเก็บดอกพลาด เนี่ยผมพลาดตรงนี้ ถ้าผมเก็บดอกแล้วลำต่อนะ ทันได้ นี่ผมพลาด
ป่าตายเฮ้ยป่าตาย โทษครับโทษโทษโทษ
ตอนนี้ผมก็เดินวนอยู่เลนล่างนะครับ เพราะเห็นว่ามีคนเยอะ นี่แล้วก็เราได้ไฟนะครับ ตรงนี้เกมไหลยาวครับ ลำหมด
ตีคุณภาพ
เนี่ยทีมเรามีแต่คนคุณภาพ เพื่อนยังชมเลย เป็นไง ว่าเรามาคุณภาพ
ให้น้อง save เอาก็ได้น้องไม่ต้องออกไปเล่นกับมันคอยเคลียร์ wave ในป้อมพอ แค่ดึงมาเจ้าไว้อะ
ตอนนี้เพื่อนโดนคีล่าทำยำยีครับ
ขึ้นกลางเลยก็ได้ครับลงขึ้นมากลาง
เราก็มาช่วย โอเค
เห็นกบกับแวนวิ่งขึ้นมา
เป็นไง ที่เขาเกมตามนะครับ เขาไม่ควรเล่น ดูไว้ด้วยนะครับ ว่าถ้าเกมตามก็ไม่ควรเล่นแบบคีล่าเมื่อกี้นะครับ
บูเขาอยู่นะพี่บูเขาอยู่
ตรงนี้เวทได้นะ คีล่าตาย เคแวนแหลม ตรงนี้ได้แวนฟรีนะครับ วิ่งกบมา
ไม่ต้องเล่นในตา ไม่ต้องเล่น คอมโบมึงอะไม่ต้องเล่น พี่เฮียป้อมตีผม
จริงๆมันรำได้สุดกว่านี้นะครับแต่ว่าผมไม่มีฝีมือพอผมก็ได้แค่นี้แหละ ก็สวยแล้วได้ป้อมล่างด้วย
เราเปลี่ยนหัว
ตรงนี้มาจ้ามาเอาป้อมกลางเราไปครับแล้วก็ เพื่อนเราจะตายไหมเนี่ย โอเคนี่ผมลำไหลมาครับ ฆ่ามาจ้าได้หนึ่ง ถ้าเขาเล่นต่อเล่นได้ เห็นกบไหมเห็นกบไหมนั่นแหละ
กบรวบครับกบรวบ
โอเคตรงนี้ผมรอซ้อนนะครับ เรารอรับเพื่อนครับเราไม่ต้องเล่นสุด
ผมมีอันตินะ
เราแค่รอดูว่าเพื่อนเป็นไงบ้างแล้วเราก็ซ้อนเพื่อน
ผมไม่มีสตันหรอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าจะไหวอยู่ละ4-5อ่าโทษนะครับเพื่อนออฟผม เครื่องดับ ยื้อไว้พี่ยื้อไว้ยื้อไว้ถ้ายื้อไว้ได้ผมได้กลาง
ตรงนี้มี carry call นะครับก็เลยเล่นง่ายทำให้ทีมเราเล่นกันเป็นระบบมาก carry คนนี้เขา
สวยไม่ได้
call สิ่งที่จำเป็นนะครับ นี่แหละคือคนที่เปิดไมค์และเป็นคนที่ดีครับ
มาจ้าอยู่กับผมพี่
เวลาเราหาคนเปิดไมค์อ่ะเราต้องหาคนแบบนี้ครับ ถึงจะเล่นชนะนะ โอกาสที่จะชนะสูง ก็จะมีสูงนะครับถ้าเจอคนเปิดไมค์แบบนี้
ใช้มาตรงกลาง ตีได้มังกร
โอเคครับตรงนี้คุ้มได้มังกรแล้วก็ได้มาจ้ามาด้วย ถือว่าคุ้มมากๆมาจ้าแหลมนะ เขาแบบเหมือนทีมนู้นไม่เอาอะไรแล้วอ่ะเอาจริง
เสียงอะไร
ตรงนี้กรอบโลกสวยครับเลยโดนเลย
เสียงสิริพูด
กลัวอะไร
ชาร์จไม่พักเลยนะมึง ผมดันล่างให้สูงแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปเติมไฟ
หมายถึงทีมนู้นอ่ะโดนเลย
เพราะมันอยู่นู่นหมดเลยใช่ไหมล่ะ
กบคิดไงมาโลกฟอเรนเนี่ย ตอนนี้ผมก็มาทำหน้าที่ป่าที่ดีคือการแยกดันนะครับแต่เลนกลางเพื่อนบวกกันละ double kill ด้วย เอ็นได้เลยปะเนี่ย
นิดเดียวเองครับนิดเดียวเองเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ็นได้ปลาแหลกเลยปะเนี่ย
ขอโทษ
โอ้โห triple kill โอ้โหได้หมดได้หมด
ติดยัง
ผมมาผมไม่เหลืออะไรให้ผมเลย
มึงถอดสายพี่ออกยัง
คอดคิวเลย เหลือมาจ้าตัวเดียวเองเสียดายว่ะเสียดายแทนเพื่อนเลย
ถอด เออ
ป่าที่ดีต้องเอา object ครับ
ยังว่าขึ้น มันขึ้นเหมือนกันนะพี่ขึ้นว่าชัดนะครับ
งั้นก็แชร์อันนั้นนะ
เฮ้ย ulti อะไรอ่ะอ๋อเนี่ย
ของเองขึ้นชัดไว้
ulti สไลด์ ulti สไลด์เรียบร้อยมาจ้าน่าจะตุย ไม่ตุยนะ
คีร่าติมาพี่
และตรงนี้ผมจะโชว์ไง โชว์อะไรก่อน
ถ้าอยู่พุ่มบูพี่
อย่าสงสัยนะว่าทำไมผมแพ้มาจ้า ดูรอเลี้ยวดิ ดูรอเลี้ยวดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยผมจะตันแล้วโดนแบนตัด
ยังแพ้เลย เอาจริงตัวเราชนะมาจ้านะถ้าลำดีๆอ่ะ
คีร่าอยู่ล่าง
ตรงนี้มาผมพร้อมลำละมา
ปิดมาจ้าได้นะพี่ ผมดันเวฟให้ไม่ต้องกลัว ปิดได้ครับปิดได้ปิดได้เล่นเลย
นี่มันคือการเสียสละดูดูดูรอเลี้ยวดูรอเลี้ยว
ได้สองพี่
เนี่ยพอผมเข้าไปรับ damage ปุ๊บรอเลี้ยวก็ไม่เหลือตัวฆ่า
โดนกูลำสวยๆไปดิ
เราก็ชนะไปรอบนี้ ได้บาแหลกเลยบอกเลย
โซน dark แล้วมันจะแย่ง dark
ลืมบอกนะครับตอนนี้ offlane แบบหลุดนะ แต่เราก็ไม่หวั่นเราเข้าหมด นี่ผมรับหมด บอกเลยได้ dark แล้วเรียบร้อย
เล่นได้ครับเล่นได้เล่นได้ โอ้โหเฮียเอ้ยดีผมปล่อย dark ล่างก่อนสวยครับสวย
โอ้รอเลี้ยวเก็บสองอีกแล้วตอนนี้ผมแทบไม่ได้โชว์เลยรอเลี้ยวโชว์มากกว่าจริง แล้วผมตีบ้านไงผมไม่ทำอะไรแล้วผมตีผมตีแต่บ้านผมตีแต่บ้านครับ เรียบร้อย จบแบบงงๆไม่ทำอะไรเลย ก็ตอนนี้เป็นรอเลี้ยวได้ MVP ไปนะครับแล้วก็ผมได้ที่สอง ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปแบบนี้มาอีกแน่นอนสวัสดีครับ